แบบเป็นเป็นอ่า เป็นคนไข้โรคป่วยโรคซึมเศร้าอ่ะ ค่ะ ค่ะขอบคุณนะคะคุณน้องคือเป็นโรคเป็นคนป่วยโรคซึมเศร้าอะค่ะเป็นมาหกปีอะแต่พอมาเจอโค้ชน้องอะวันนั้นอะ โทรไปหาโค้ชน้องอะคุยกับโค้ชน้องแค่สองชั่วโมงเดียวเนี่ย ทำให้ปลดล็อกชีวิตตัวเองได้ใครอะที่ท้อแท้ในตัวเองอ่า ที่หมดกำลังใจในตัวเองเนาะ เข้าไปอ่าดูโค้ชน้องไลฟ์ได้นะคะแล้วก็ ไปคุยกับโค้ชน้องได้นะคะปรึกษาโค้ชน้องได้ค่ะเพราะว่าโค้ชน้องอ่ะ คือแกพูดแบบสุดยอดจริงๆอ่ะเกี่ยวกับที่ว่า ทำให้ชีวิตคนเราอ่ะเปลี่ยนไปเลยอ่ะอย่างจิ๊บอ่ะเปลี่ยนไปเลยอ่ะ จากการที่อ่ะ จากการที่ว่า ยังไงอ่ะมันพูดมันพูดไม่ออกอ่ะโค้ชน้องมันมันพูดไม่ออกจริงๆอ่ะคือมันตื้นตันใจอ่ะโค้ชน้อง คือมันตื้นตันใจจริงๆอ่ะ อ่า มันตื้นตันใจจริงๆอ่ะที่ได้เจอโค้ชน้องอ่ะแล้วพี่จิ๊บอ่ะเป็นได้อยู่ทุกวันเนี้ยมีแต่คนทักนะโค้ชน้องว่าพี่จิ๊บอ่ะโอ้ขอบคุณกับดอกกุหลาบอีกครั้งนึงนะคะโค้ชน้องคือมีแต่คนคนทักพี่จิ๊บนะโค้ชน้องบอกว่าอ่า พี่จิ๊บอ่ะเดี๋ยวนี้ดูดีขึ้นอะไรเงี้ยพี่จิ๊บบอกว่าพี่จิ๊บอายุสี่สิบเก้าแล้วเวลา ตอนกลางคืนนอนไลฟ์ก็ไลฟ์เรื่องไร้สาระอะไปเรื่อยๆเปื่อยนี่แหละก็เออมีแต่คนทักเข้ามาถามว่าพี่จิ๊บอายุเท่าไหร่อะไรเงี้ยเออพี่จิ๊บบอกว่าสี่สิบเก้าอะไรเงี้ยแต่เขาบอกว่าไม่เชื่อหรอกว่าพี่จิ๊บสี่สิบเก้าอะไรเงี้ยก็เลยให้ดูรูปเก่าๆ ก็เลยให้ดูรูปเก่าๆเขาก็บอกว่าโอ้ทำไมเปลี่ยนได้ขนาดนี้เลยเหรออะไรเงี้ยก็เพราะว่าการที่ เรา เปลี่ยนความคิดตัวเองเนาะแล้วก็ปลดล็อกตัวเอง ก็เลยทำให้ได้อยู่ ขนาดนี้ได้ใบหน้าที่สวยขึ้น ได้ใจที่มีความสุขขึ้น <laughs> แล้วก็ได้เงินในบัญชีเพิ่มขึ้น <laughs> วันนี้วันนี้ได้เงินในเข้าบัญชีด้วยนะคะคุณน้องวันนี้อ่ะพี่จิ๊บคิดว่าเออวันนี้อ่ะ เงินต้องเข้าบัญชีอะไรเงี้ยเออมันก็เข้าจริงๆอ่ะคุณน้องเข้าจริงๆเลยอ่ะ แล้วก็เหมือนกับเราสั่งได้อ่ะเหมือนคุณน้องบอกอ่ะ ถ้าเราอยากได้ตังค์เราก็สั่งตังค์เราอยากได้เงินในบัญชีใช่ไหมอะไรเงี้ยเราก็สั่งเอาเลยมันก็จะมาเองอะไรเงี้ย มันเป็นมันเหมือนกับ มันเหมือนกับความจริงเลยอ่ะเรามันวาดฝันแบบว่าเอออันนี้คืออันนี้คือวิมานของเรานะอะไรเงี้ยเนี่ยภายในบ้านเราเนี้ยเป็นวิมานของเรานะเนี่ยอีกหน่อยนะวิมานของเราเนี้ยตรงเนี้ย สระว่ายน้ำตรงเนี้ย อีกหน่อยอ่ะจะต้องเอาลูกทีม มานั่งเรียนกันมานั่งคุยไปแล้วเงินเหมือนเราเราไหนมาเงี้ยแต่ พอมาตอนนี้อ่ะเราจินตนาการไปแล้วเนาะ คือเราเราวาดวาดฝันแล้วจินตนาการของเรามีแล้วว่าวันนี้เงินฉันจะเข้าบัญชีเท่านี้นะวันนี้ฉันจะจ่ายเท่านี้นะอะไรเงี้ยเหมือนวันนี้เงินเข้าบัญชีจริงๆ เนี้ยเมื่อวานเหมือนกันเมื่อวานไลฟ์ก็เข้ามาประมาณเกือบหมื่นนะคะคนน้องจินตนาการไว้แบบอืมเนี่ยเมื่อเมื่อวานเมื่อวานกับวันก่อนไลฟ์ ไลฟ์เรื่องสาระไปเรื่อยเปื่อยแล้วก็ขายของด้วยขายของไปด้วยขายสินค้าไปด้วยก็มีคนสั่งสินค้าเข้ามาก็ได้เกือบหมื่นนะคะก็จินตนาการไว้เออวันนี้เงินฉันเข้าเท่านี้นะพรุ่งนี้ฉันจะต้องจ่ายเท่านี้นะอะไรเงี้ยมันก็ได้จริงๆอะค่ะคนน้องพูดเรื่องแบบไร้สาระไปเรื่อยเปื่อยอย่างเงี้ยแบบไม่มีอะไรเลยอะไรเงี้ยเออคนก็เข้ามาพอเข้ามาเราก็เออขายของมั่งอะไรเงี้ย ก็เลยทำให้ เราอะ ได้เงินเข้าบัญชีจริงๆอะ